นั่นบ่เต็ม บ่เต็มกระสร้างลงไปเอาอีกครับผม โอ้บ่เต็มกระสอบ สิลงไปเอาอยู่กระสร้างมาใส่เต็มกระสอบครับพุ่นพุ่น เดี๋ยวรอติดตามตอนเพิ่นเอามาครับ มีอีกคนหนึ่งกำลังสิเทใส่กระสอบครับผมหลายคือกันครับนี่ นี่ครับเต้นดงเดงดงเดงอยู่นี่โอ้ อยากย่างลงไปอยู่ครับคือเป็นแต่ย่างขึ้นมายากแท้ หลายคือกันครับผมนี่กำลังใส่กระสอบครับเบิ้ง เบิ้งครับผมเบิ้ง <laughs> โอ้ยกันย่างลงไปก็สิกิ่งลงไปซ่อมเบิ้ง กิ่งแท้ครับผมพี่น้อง <laughs> เออ เออเทใส่กระสอบคือกันครับ เออ อื้อ เต็มบ่ โอ้คือใส่หลายแท้ แบกขึ้นมาไหวบ่ล่ะ เออคือใส่หลายนะครับผมเพิ่นใส่หลายหลายจนสิล้นเบิ่งเบิ่งล้นแล้ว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  <laughs> เอ้ย เต็มเต็มครับ เบิ่งเอาครับผมป่า เออเส้นหนอง กำลังเอามาครับผม เออเต็ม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 ครับล้นเลยพุ่นน่ะอู้แบกขึ้นมาไหวบ่นอบาดนี่ นี่ยังล่ะโอ้ยป่าโดดออกครับผมพี่น้อง <laughs> ปลากระโดดออกครับผม <laughs> เออมุ้ยผู้ใดไปเทซอยเพิ่นครับ เออมุ้ยผู้ใดไปเทซอยเพิ่นครับผม เออ เอาเสี้ยนหนองมาแล้ว พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งของเสี้ยนหนองสิลายบ่อันที่เอามานี่ครับ พี่น้อง เพิ่นได้เอาปลาขึ้นมาถอยไว้อู้ ปลา งามเนาะปลางามเนาะงามบ่
สามเส้น
นี่อันนี้บ้านแหบ่ครับ
สะดุ้ง
สะดุ้งสามเส้นครับผมพี่น้องเอาเอาเอาของเพิ่นสิ เพิ่นเอาบ่อน้ำแข็งใส่บ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำใส่ก่อน
อ๋อใส่น้ำก่อนครับผมพี่น้องไม่อย่างทั้งนั้นเซ่อย่างเซ่ปลาหรือเซ่ เซ่มือจีตมแม่นบ่ <laughs> เซ่มือจีตมนะครับผมเพิ่นว่าบ่แม่นเซ่ปลาครับผม เออ